มาหรือเปล่าโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ครับผม มาลูกมาลูกมา นี่ทุกคนวิธีการโอ้ยตัวนี้ใช้ได้นี่เห็นปะ
Sorry ass D J.
โยซับสวัสดีครับวันนี้ผมบังเอียดเซียนปลากัด มาดูกันทุกคนว่าเรางอกกับลูกท้อนมันจะมาหรือเปล่านะทุกคนมามาดูว่าได้ไหมนะ พี่ฟาน คอนเทนต์นี้แหละมาดูกันว่าอร่อยไหมทุกคนมาเร็ว จัดไปทุกคน ผมยอกกับตรงนี้ทุกคน เออยอกกับ ครับผม ได้เดี๋ยวขึ้นไปเลยข้างบนนั้นเดี๋ยวยอกนี่ก่อน มาดูว่ามันนั้นว่าได้ไหม
ไม้สวยเหรอ
ไม้ผัวน้ำใส่ไปนี้นี่ปานเนี่ยตักมะม่วงกันเลย นี่ปะยอกมันก่อนนี่น่น่น่รอมากมาแล้วเนอะ พี่ปานเอาไม้ปะเอาไม้ปะเอาไม้ปะ เดี๋ยวปะยอกปลาได้ได้ปลาเดี๋ยวพี่ปานมาเร็วผมมาทางนี้มาทางนี้
นั่นเอานะ
อ๋อตัวนี้มาเลยตัวนี้มาเลย อ๋อเนี่ยตัวนี้นี่ได้มาเลย ตัวนี้มันช่วยอยู่ แม่พันแล้วนี่ก็เดี๋ยว เออมาเลยดิเอาเนาะแม่พันทองมานั่นแม่พันทอง
ไอ้ปลากั้งมานี่
นี่นี่น้อยมาเร็ว
ปลาไม่เอาปลากั้งมานี่
เอาไว้เอาไปให้พวกลูกพี่บ้างนั่นใช่ไหม
ใช่
จัดไปเดี๋ยวเมียตัวตัวทองนี้ก่อนวะเนาะ
อุ้ยน่ะเอา
เนี่ยช่วยนะตัวนี้อ๋อ
อ้ารู
รู้รู้รู้ ไม่พื้ไม่พื้ ไม่พื้มันมาใหม่ได้ เออ มันรู้อยู่แล้วว่าของเราของแท้เดี๋ยวมันจะมาเยอะนะมันนะ อะไรเห็นไหมมันตาย
เห็นชัด
ใช่ให้เห็นมันไงกันเลย เดี๋ยวเราเอาหน้าปกไอ้มันเดี๋ยว
เห็นแล้ว
พ้นแล้วมันเหรอตัวนั้น มาแล้วมาแล้วไหม ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ไหมมัน
ไม่รู้
<coughs> ตัวนี้ไหมตัวเมียนี้ไหม ตัวเมียนี้ไหมโอ้รอไปเดี๋ยวแล้วเราโอ้ทำไมมันเก่งจังวะ
ไม่รู้
เออใช่ขุดเดือนแล้วมันมันกินหมดแล้วไอ้เดือนเดียว นี่น้อยมันกินอันนี้เลยนี่ แล้วมันกินลูกทอน งอกตัวมาดู มาดูดิว่ามันจะมาไหมปลาทองนั้นก็ด้นนะทุกคนเออลูกพี่ก็บอกว่าปลาทองมันด้นกัน เหลือเชื่อเรายอกด้วยนี้มันมากัน
ปลาทุง
น้องนันเนาะ
มัน
อือหือ
ฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ในป่าในป่า โอ้ย
ในป่านู้นมีไหมมันเนี่ย
ป่านี่เหรอ
นั่น
ใช่ใช่นี่เรียกอยู่กำลังมาไหม
ขวามือนะ
เอานะมาแล้วมาแล้ว ขวามือนี่เหรอนี่
เฮ้ย
บอกมาลงมาลงแล้วเหรอ เอาเนาะ
ตักนี่เอาไปให้เขาตักในงานได้เลยโอ้ยนู่นน่ะกั้งกั้งตัวเล็ก
จริงเหรอ เราไปกิน มาแล้วเหรอ
มาเร็วมาเร็ว
ไหนไหนไหนดิ เอาเหรอตัวเล็กเอาเหรอ
ไม่แค่บอก
เนี่ยไม่จะเอาตัวใหญ่เราหกตัวมาแล้วหกตัว มองมาแล้วหกตัวลง นั่นหกตัวมาแล้ว
เห็นแล้วเมื่อกี้
แล้วแล้วเนี่ย อุ้ยนั่นได้แล้ว ได้แล้วตัวนึงมันเก็บก่อน
ว้า
ว้าว ตัวนี้ค่อนข้างจะสวยมากนั่นวะ ไปตรงนี้ก่อนนะ จัดอะไรก่อนจัดอะไรก่อนไม่รู้เก็บก่อน พี่ปานนั่งรถเลยนะลูกนะ นี่เห็นตาว่าสวยๆตัวนี้น้องเราเราดูก่อนนะทุกคนดูผลงานก่อนนี่เราได้ตัวเมียนี่มาด้วยของนั้น ปลาสมพันธุ์
บังจ่าโท
จ่าโทรรับเลย โอเคทุกคนได้มาแล้วคู่หนึ่งตอนนี้ ปลาเจ็ดสีเราเราจะมาหาปลากั้งเดี๋ยวได้ปลาเจ็ดสีเรา มาดูปลากั้งสิ มาดูปลากั้งที่ว่ามันมาเห็นมันจ่าว่าเอ้ยเห็นมันรันว่ามา
เมื่อกี้ตัวนี้
มึงเห็นว่าน่าน่าน่ามีตัวใหญ่มานะเห็นว่านะ เห็นว่ามาเนี่ยเลยตัวใหญ่เดี๋ยวเราตั้งนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเงียบเรียกตรงนี้มา เออมาจริงเนี่ยทาเพราะว่าเดี๋ยวมันมีแล้วมาแล้ว เออมาจริงเนี่ย ไม่แน่ตัวใหญ่อาจจะมาด้วย เพราะว่ามันมีเคยมีตัวใหญ่ตรงนี้มันเห็นเคยได้ อือ เดี๋ยวเราต้องยอกให้มัน
อ
รีบปานอย่าทำเลยลูกื
ม
เดี๋ยวเราต้องเรียกให้มันมาก่อน ให้มันมาหลายๆตัวก่อน ได้แล้วตัวนึงลูกพี่แต่ว่าไม่ใหญ่เดี๋ยวดูก่อนแต่ว่านี้สีสวยนี่เนาะ มันมัน เดี๋ยวเราต้องดูว่าตัวเก๋ๆมันอยู่ข้างในรูหมด
ตัวสีดำไม่มีเนาะ
มีสีดำไม่มีเลย บ้องหลายแล้วสีดำ มามามาลูกคนออกมา เดี๋ยวเราต้องโยกจากในป่านี้เลยดิ ออกมาลูกออกมาออกมา ออกมาลูก
เราไม่ใช่ในป่า
อ๋อนี่นี่เนาะ นี่ป่านี้มันดุกันนี่ โอ้ใช่ใช่ตัวสีเหลืองเหลือง โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยาบหยาบหยาบ ออกมาลูกออกมาเห็นไหมตากล้อง
เห็น
เห็นชัดไหม หรือว่าเราต้องไปโยกในป่านู้นนะเหรอเข้าไปเลยไหม
ชัดเจน
นู่นนู่น ข้างในนู้นเนาะ
ตรงนั้นใหญ่มาเหยียด
มันใหญ่แน่เลยมึงไงว่าตรงนั้น
มันโต้น้ำอยู่แล้วมันไม่ต้องฝึกนะ
ใช่หรือว่าบางอย่างต้องลงไปตรงนั้นไหมแต่ว่าตากล้องลงไม่ได้
เอาเลย ไม่ผมไม่ลง
สวย แต่มันไม่ออกมาเลยตรงนั้นเลย มันจะออกมาหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ครับผม มาลูกมาลูกมา นี่ทุกคนวิธีการโอ้ยตัวนี้ใช้ได้นี่ไงต้อง
ป้า
อันเนอ
ป้า
ครับ
น้องอยากตอบ
ได้ได้เดี๋ยวป้าตกเดี๋ยวป้าตักเป็ดก่อนนะโอเคไหม เนี่ยป้าเรียกมันมาเนี่ยมันเกือบจะมาหมดบ้านแล้วนี่ มาลูกมา ตรงเราต้องใช้เวลาทุกคนเราต้องใจเย็นๆกับการโยกกัน ถ้าเราใจร้อนมันเราใจร้อนมันไม่ได้ โอ้ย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 นั่นนะ ตัวใหญ่ๆส่วนมากมันจะมาช้าช้าทีหลังทีหลัง เพราะว่ามันจะรอให้ตัวอื่นมาก่อน อือแลทุกคนลูกท้อนมันยังกินได้ทุกคนคิดดู เปล่าว่ากลัวแถวนี้มันเหนื่อย กินสิ้นลูกท้อน หลับ ไหนปลากั้งมังลันไปไหนแล้วอ้าวมังลันมังลันตรงนี้หวะนะ นี่นี่ทุกคน มาเลยตรงนี้หวะครับมึง
ป้าเราจะมาป้า
นี่เหรอแล้วเรา นี่เหรอ
ของจริงนี่ฟันของจริง
มันเนอะไหน
มันเมื่อกี้นี่
นี่เหรอ มาเลยมังเลย
ตัวใหญ่หัวหัวหัวปลาก้าง
ใช่ใช่เพราะว่าบางรันจัดการจะเอาตรงนี้ทั้งนั้นเนาะ
หัวปลาตีเลยอ่ะ
ใช่
เอาฝากเลยทั้งนั้นเนาะ โอเคได้ได้จัดไปแล้วนะเพื่อนเนาะ มาลุกไปมา
ขนาดมาแล้ว
เดี๋ยวได้ใจเย็น เราปล่อยไปตรงนี้กี่ตัวมังรันมังรัน
สี่ห้าหก
เออเดี๋ยวเราได้นี่ เดี๋ยวดูดิ มาไหมวะ ตามมานี่ใส่ถุงไปฝากเลยนะ นี่เอาไปเลี้ยงใช่ไหมมังรัน
มัน
ชัดไหม
ชัด
ชัดก็ต้องดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเลยแต่ว่า
แล้วว่าว่า
มาไหมวะ
จะบ้องแล้ว
มาไหมวะบางนั้นว่ามาไหมวะ เห็นนี่ฟันว่ามี ฟานไม่มาเที่ยวฟาน มีแต่ว่ากลัวเป็น
มันชอบเหนียวไก่ไหมวะตรงนี้
มันแต่ว่า ปลากั้งชอบกินแนวไก่ ไม่แต่มันก็มามันเออ พอมันได้ยินน้ำเตือนเตือนหน่วยหวย มันชอบมาจริงอะไรแต่ว่า
ไปอย่าปล่อยมันดิ
ได้จัดไป
ไปอยู่ให้นิ่ง
ได้เลยครับ
นายอย่าไปอยู่ไม่นิ่งเลย
อ๋อให้ให้มันกินมันนี่เลย
ใช่ ตกลงเลยแต่เชี่ยงหมุน
ไม่เลยพอมันรู้ว่าของปลอมมันไม่กินมันไม่มาเลย เราต้องทำให้สะเทือนมันนี้เลยมันจะได้มา
บ้าพอหน่อย
ได้เดี๋ยวไปทำโนมาแล้วก็ลุมมาลงนี่พอดว้า โคตรสวยตรงนี้น้ำใสตรงนั้นเนาะ เห็นชัดไหมไม่รู้แต่ว่า
เหมือนที่เราที่ตอกกันโคตรสวยเลยนะ
จริงเหรอใช่ใช่คนเลยเป็นแสนเป็นล้านเลยเมื่อกี้มัน งั้นเห็นแล้วยังกี้มัน
ไม่ดู
บ้าขอถือหน่อยอามาอามา
ใน TikTok คนเลยเป็นล้านเลย
สวยจริงเหรอใช่
อามาอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบฟันเดี๋ยวตัวที่มันคาวิ่งกันเนาะ
อามาบ้าอาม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 าอา
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบฟันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็วิ่งลาวก็ดู
มาอามาอามา
เดี๋ยวป้าเอาตัวนี้ไปกวาดบางล่างก่อน
บ้า
ไหนวะ เห็นมันไม่มาแล้วมันลงเลยมันหลับแล้วมั้งนั่น เออเรียกมาก่อนนะหนู หนูมาหนูกลัว มาหน่านะตัวยาวๆมัน น่านะ ออกมาไหม ออกมาที่ลูกออกมา เออนั่น ว้าว ว้าว เต็มหมดเลยทุกคนเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกั้งออกมาไหมวะ หรือว่า
เด็กกัน
หรือว่าปลานี้มันไม่ออกมาแล้ววะ หรือว่ามันจะนอนหลับแล้ว เห็นไม่เห็นล่อมันตัวที่มัน
มา
หรือว่าไม่ใช่เหนียวไก่มันไม่ขึ้นวะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วตรงนี้ก่อนแล้วตรงนี้ตัวใหญ่ของนั่น มันต้องออกมาสักตัวเลยวะ ไม่ใช่เรื่องแล้วถ้ามันไม่มาสักตัวแบบนี้ อือหือแล้วตัวเมียนสวยเลยงั้น อือหือตัวผู้มันก็สวย อือหือ โอ้โห อือหือ ไม่
ว่าจะกระแต
ไม่ล่อมาสักตัวเลยดิ
ปะ
ครับ
เมื่อกี้น้องเจอจักจักกะ
ไม่ล่อออกมาเลยมึงนั่นเออ
จักกะแตนอยู่ในน้ำ
หรือว่ามึงจะต้องบุกเข้าไปตรงนู้นเลยวะ
ง่าย
ฮะ อุ้ย
อืม
ยังไง เดี๋ยวมันเดินไปตรงนี้เลยวะน้องมันเนาะ เดี๋ยวม้วนม้วนมาปิด นี่เลยตรง ตรงนี้เลยเผื่อว่ามันมา เห็นว่าน่ามีสักตัวนึง ตั้งไว้ก่อน อืมเห็นลงมาแล้วทุกคนตอนนี้ไม่รู้ครับผม
เล่น
เห็นอะไร
ปะ
ไหน
ขนาดที่ป้าตบอยู่
เดี๋ยวเลย มันจะมาหรือเปล่า
ป้าขอช้อนหน่อย
เนี่ยปะดูอยู่
ป้าอยาก
มาสิลูก มาไหมวะ ถ้ามานี่เห็นเลยมันแล้วเนาะ
ใช่
ไหนวะ วะ โอ้โหเรารอนานไม่ค่อยได้ใช่ด้วยดิ ทุกคนเออ เป็นอย่างนี้ มันต้องมีสักตัวแล้ววะ มันรอรังเขียวเลยตัวนั้น โคตรสวยทุกคน เนี่ยทุกคนโอ้โหสวยนะนี่ นี่คนนี้นะ มันจะเรียกมันมาก็ดู รังเขียวลงแล้วหนูตัวนี้ ไปแล้วไปแล้วไปไหนแล้ว เอาหายไปแล้วมันนะ
ไหน
ตัวกลัวไปไหนแล้ว มันจะลงเมื่อกี้ อ่าตัวนี้ไหม ตัวนี้รังเขียวเลยนะ โน่ น่าอยู่นั่น มาแล้วมานะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ลีลานะเลยลีลา เล่อะไรมันไม่หันมา เล่เล่ เดี๋ยว เดี๋ยวมันลีลามันลีลา ไม่หันมาไม่หันมา โอเคมา ตัวไหนแล้วไปไหนแล้ว มาลุกมา มาลุกมา ไปไหนแล้ว เรียบร้อยทุกคนมันศูนย์ เออ เล็กเดียวนี่มันหลังเขียวๆอยู่
เดี๋ยวนี้ปลากินต้องเป็น
นั่นมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  เนี่ยมันนั่นเหรอ มาแล้วแล้วมันไปนู้นแล้วเลยนู้น มันมันรู้ว่ามันนั่นเหรอนี่ นี่ไงนี่ สวยหนักนะตัวนี้ อะไรนี่ มันลีลาไม่มา มาแล้วมัน มาแล้วมาแล้วล่ะ
อืม
นิดเดียวเลยนะ รู้มากเลย
อ่า มันไหม
อุ๊บโล
เออเหรอ
ทำไมมันเก่งจังวะ
เราต้องบล็อกเดียวเลยไหม
บล็อกเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยว รอบนี้ไม่น่าพลาด เก็บมือมาแล้วเงียบ ไหนแล้ว ไอเห็นใช่ไหมตอนนี้มันวิ่งออกกัน
เห็น
โหลเก่งจังวะ ไปไหนวะ ครับ เนี่ยแค่ได้แล้วนี่ ไปไหนแล้ว โอเคได้เลยครับ ได้ครับผม ไหนแล้วมึงนั่น เรียบร้อยไม่ได้กินหลังเรา โอเคทีนี้ขอเดินไปสำรวจข้างบนนักกีฬาเอาไปฟันตกฟาง ไปฟันตกฟางมา ไปดูแล้วนะ
โอ้โห
โอเคทดสอบผลงานสรุปได้คู่เดียวนั่น
เออมะ
ได้คู่เดียวให้เราทุกคน โอเคฝากกดไลค์กดแชร์และตามในคลิปอื่นจะไปยังเพ่ง